ซางก็ออกหนักครับ ทางไหนมันครับ เอายากครับ เดี๋ยวคงจะอ้อมไปทางลายมันครับ ออกหนักครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ขึ้นเขามาแล้วครับขึ้นเขามา เข้ามาป่าซางเลยครับ ก็เพื่อจะมาหาเห็ดซางครับ ก็เห็ดช่วงนี้ก็เห็ดซางออกหนักครับ ก็เนื่องจากฝนตกมันครับก็เห็ดซางก็ได้ออกหนักครับ ครับวันนี้จะมาเก็บเห็ดซางครับนี่ครับออกหนักครับ เห็ดซางเท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวนี้คงจะแก่ไปครับ ออกหลายวันก่อนแล้วครับมาจ้าไปครับ เดี๋ยวจะไปเสาะที่ว่ามันบ่แก่เท่าใดครับ ก็เลือกเอาที่อ่อนๆครับ แบบนี้ก็เป็น จะเป็น เห็ดไร่ครับ เห็ดไร่ครับออกที่เขาไร่นะครับเขาเขาไร่แห้งเลยครับ ส่วนเห็ดซางก็จะออกในก่อสร้างที่ ที่ต่อที่มัน พวกแล้วครับ ต่อที่มันตายมันพวกแล้วครับ ก็เหมือนกันครับนี่ก็เห็ด เห็ดไร่ก็เหมือนกับเห็ดซางครับ เหมือนเดียวกันครับ ดอกงามๆครับ ครับเห็ดซางนี่ แถวๆนี้ก็ออกเหมือนกันครับ ให้ออกคนหนักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะไหลกลับ ตัดเอาครับ ออกหลายวันแล้วครับแก่ไปครับ ก็ เลือกกันแถวๆนี้ครับ ต้น นี่แก่ไปแล้วครับ ฝนก็ตกครับ ฝนตกตลอด ตั้งแต่เจ้าแล้วครับ ไปเก็บมานั้นติดพอจะกินได้นะครับ ก็ หลายๆดอกครับนี่นะครับเต็มแก่ครับ เลือกเอาแต่นุ่มๆนี่ครับ นุ่มพอจะกินได้ครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ครับตอนนี้ก็ออกหนักอยู่ครับ ที่ดอกใหญ่ๆครับ แต่มันแก่ครับ จะบ่ค่อยหวานครับจะบ่ค่อยล้ำตัวใดครับ แต่ถ้ามันมีนักแต่ก็คงจะเอาครับแต่นี่มัน ออกหนักมาเอาครับเอาเลือกเอาแต่นุ่มๆครับ ออกทั่วไปครับ บางกอก็ออกเต็มนะครับ นี่ออกต่อที่ ตอนที่มันขั้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ อย่างมา กึ่งค่อนวันแล้วครับ ก็จะมาพักที่กระท่อมนี่ครับ ก็มาแถวนี้พอดีครับก็ คงจะได้พัก กินข้าวกินปลาที่ ที่พักที่นี่ครับ ก็ มีคนมาพักนี่อยู่ครับ คงจะสองสามวันก่อนครับ ครับตอนนี้ก็ฝนก็ไม่ได้ไม่ได้ย่างครับไม่ได้หยุดเลยครับตกตลอดครับ แต่มันตกมันนักครับตกปล่อยๆแต่ตก แบบนี้ตก คงจะตกทั้งวันเลยครับ ครับก็ได้เวลากินข้าวปลาอาหารนะครับมาถึงข้าวตอนครับ เราได้ห่อปลากระป๋องมาครับ ง่ายๆครับไม่ต้องได้ทำ แต่ตอนแรกว่าจะ เอาเฮ็ดเอาอย่างมาแกงแต่ว่ามัน ลำบากตอนดังไฟครับก่อไฟยากครับ หลัวก็เปียกมาครับ หัวไม่มัน มาก่อไฟครับ เขากินง่ายๆครับปลากระป๋องนี่ครับ ครับตอนนี้ก็ได้กินข้าวตอนเรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศรอบๆที่พักนะครับ ก็ฝนก็ตกไปปล่อยๆตลอดเลยครับ คงจะไม่หยุดนะครับคงจะตกทั้งวันครับ รับเห็ดซางก็ได้ประมาณนี้ครับ มีนักอยู่ครับแต่บ่เอานักครับ เลือกเฉพาะแต่ว่า เลือกเฉพาะแต่มันนุ่มๆครับ มันติดแก่ๆบ่เอาครับ ถ้าจะเอาแก่นี่ คงไม่ที่ใส่ไม่มีที่ใส่เลยครับ ครับ ตอนนี้ก็ฝนได้ตกมาตลอดครับ ฟ้าจะมืดมัวนะครับ ตอนนี้ครับ คงจะตกนะครับ เดี๋ยวคงจะได้กลับบ้านก่อนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอขอป้ากันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่กดติดตามลุงหนานมาตลอดครับ และมารับชมจนจบครับ ขอขออวยพรทุกท่านจงมีแต่ความสุข ปรารถนาสิ่งอื่นสิ่งใดก็ขอสู่ความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเหมือนกันกู้ทุกคนครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ